บ้านมัทฉะนะครับวันนี้เราพามาพูดถึงมุมมองของบ้านมัทฉะ
ครับ แต่ไฉนเลยนะครับ เราจะไม่มาพูดถึงการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ที่มันจะต้องอยู่กับตัวบ้านไปอย่างยาวนานอย่างน้อยก็10
ครับผม
ปีนี้
และเป็นสิ่งที่คุณต้องจับสัมผัสมากกว่าสิ่งที่เรากล่าวไปเบื้องต้นอีกกำลังสัมผัสอยู่นี้เจนนิเฟอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ สวัสดีครับ
ผมหานี้ไม่เจอ
อะไร
ช่างภาพไปไหนเนี่ย
มุมสูงไง
โอ้วันนี้เปิดมุมใหม่เหรอเราเปิดมุมมองใหม่ๆวะ
เดี๋ยวคนเขาไม่รู้ว่าบ้านเรามีวอยเนี่ยเราทำสูงสูงไว้เพื่อช่างภาพจะได้ถ่ายมุมนี้ลงมา
แล้วเราก็จะปวดคอกัน
ใช่
อย่างนี้ยังไง
ท่านี้
วันนี้เราเล่าเกี่ยวกับอะไรดี
บ้านมัทฉะนะครับวันนี้เราพามาพูดถึงมุมมองของบ้านมัทฉะ
ครับ คือมันเป็นบ้านที่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเรามองเผินๆเหมือนเป็นบ้านเนาะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับแล้วก็มีหน้ากว้างอยู่ที่สักประมาณ
ครับ
6.5 เมตรทำไมเราต้องดึงเอากิมมิคของคำว่ามัทฉะมาใช้
ใช่ คือด้วยคอนเซปต์ที่ว่าเราได้บ้านหลังเดี่ยวมาคือผมว่าถ้าเป็นคนอื่นนี่คือได้บ้านหลังเดี่ยวมาทำอะไรไม่เป็นนอกจากทำบ้านหลังเดี่ยว
ครับ โอเค
แต่เราเนี่ยเหนือกว่านั้นเพราะว่าบ้านหลังเดี่ยวเนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดได้ต้นทุนมาแล้วเราแบ่งซอยเป็นหลายหลังเนี่ยสามารถทำบ้านหลังเล็กได้แล้วบ้านหลังเล็กเนี่ยมันคล่องมือในการทำธุรกิจมากกว่าเราก็เลยเอาบ้านหลังเดี่ยว66ตารางวามาเราก็เลยแบ่งออกเป็น2หลังมันก็เลยได้คอนเซปต์ออกมาเป็นบ้าน2หลังที่อยู่ติดกัน
คือ ครับ สองหลังพอ ก็เลยเป็น
เป็นมัทฉะกับลาเต้
โอเควันนี้เราจะได้เห็นบ้านมัทฉะก่อน
เล่าซะเหนื่อยเลย
ที่เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นเนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยสักประมาณ135 ตารางเมตรก็แบ่งเป็น3ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำนะครับก็พื้นที่ไฮไลท์เนี่ยก็คือเป็นที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นั่นแหละก็คือจะมีช่องแสงมีโถงสูงมี
ครับ อืม อืม
double volume นะครับเราได้เห็นวิวัฒนาการของบ้านหลังนี้ตั้งแต่งานหลังคาเนาะ
อืม ใช่โครงสร้าง
งานหลังคาโครงสร้าง
ระบบน้ำไฟ
ฮะแล้วก็จะมีพวกงานตกแต่ง exterior เนี่ยจัดเต็มแต่ไฉนเลยนะครับเราจะไม่มาพูดถึงการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ที่มันจะต้องอยู่กับตัวบ้านไปอย่างยาวนานอย่างน้อยก็10
ครับผม
ปีนี้
และเป็นสิ่งที่คุณต้องจับสัมผัสมากกว่าสิ่งที่เรากล่าวไปเบื้องต้นอีกกำลังสัมผัสอยู่นี้เจนนิเฟอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ scheme สีมันถูกกำหนดมาอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสีของชาเขียว
ฮะ สีเขียว
สีเขียวนะครับแต่ว่าเราก็คงเลือกสีเขียวที่มัน blend in เข้ากับการอยู่อาศัยได้ทีนี้สีเขียวอย่างเดียวกับบ้านเนี่ยอยู่อาศัยได้ไหมไม่ได้ก็ต้องมาเพิ่มเติมสีอื่นๆเพื่อทำให้มันอยู่สบายขึ้นคือสีขาวต้องมี
ต้องนั่งพื้นเหรอ ครับ สีขาวก็นี่พวกผนังตกแต่งสีขาว
ครับ แล้วก็สีของไม้
ฮะ
เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่มีความรู้สึกมีความสีที่อ่อนแบบญี่ปุ่น
ก็เรียกง่ายๆว่าเราจะมีเบสของเฟอร์นิเจอร์หลักๆเนี่ยเป็นไม้เป็นผ้าบุนะครับ
ถ้าเกิดโดยรวมเนี่ยเราพยายามจะเลือกสีของไม้ซึ่งเป็นสีหลักก่อนคือขาวเนี่ยสีขาวมันทาง่ายสีเขียวมันทาด้วยสีได้แต่ไม้เนี่ยความยากของมันคือภาพลักษณ์ของมันเนี่ยมันไม่ได้มีในท้องตลาดให้เลือกหลายเฉด
ครับ ครับ
ถ้าเราจะเอาสีไม้แบบญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าเอาไม้ญี่ปุ่นสนมาใช้กับบ้านเมืองไทยแดดร้อนฝนขนาดนี้ไม่อยู่พังเราก็จะใช้ได้แต่พวกไม้สักไม้แดงสีแบบ hardcore หน่อยวัสดุสังเคราะห์เข้ามาแทนก่อนเราก็เลยเลือก
ครับ
base ของอลูก่อนเพราะอลูมิเนียมเนี่ยสีมันอ่ะมันมีให้เลือกน้อยนะครับพอได้ base สีสีไม้ที่เป็นไม้สนอลูมิเนียมที่สวยแล้วก็ไปเลือกเป็นสีพื้นเป็นสีของวัสดุตกแต่ง
อลูมิเนียม ครับ อืม อืม อืม
ทีนี้พอเราจะมาดูเป็นสีของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ที่ใกล้ชิดกับเราอะ
ก็ลิงก์กันมาฉะนั้นนะครับถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับการเลือกเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีนักออกแบบแบบนี้
ครับ ครับผมเริ่มเมื่อยครับผมเริ่มเมื่อยแล้วครับผม
ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ได้มีนักออกแบบแบบนี้นะครับแล้วอยากจะแต่งให้บ้านเนี่ยมันรู้สึกกลมกล่อมขึ้นรู้สึกลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เราจะพาไปเลือกเฟอร์นิเจอร์นะครับจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เราเคยใช้กันมา
อ่า ครับ ครับผม
อย่างยาวนานในหลายบ้านแล้วนะครับกับแบรนด์ MASAA Furniture ซึ่งตอนนี้เขามีแบรนด์น้องใหม่มานะครับกับแบรนด์
อ่า
Harper Home นะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังดีกว่าว่าจริงๆเนี่ยเขาจะสามารถให้คำปรึกษาได้ให้มาจัดวาง
ครับ
layout ได้แล้วก็ให้มาเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูกันนะว่าเราเลือกใช้ตัวไหนกับบ้านหลังนี้บ้างนะครับและถึงสิ่งที่หลายๆคนรอคอยนะครับแต่งบ้าน renovate บ้านไปสวยเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องมาถึงการที่ว่าฟังก์ชันการนั่งการนอนการนั่งทานข้าวการนั่งเล่นกันนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณชินนะครับเราเจอกันบ่อยครั้งแล้วเนาะนะครับใน่บ้านเนาะนะครับเราอาจจะเคยเห็นจากคุณชินแวบๆไปแวบมาจากคลิปของ
ครับ ครับ ยินดีครับ ใช ใช่ใช่ครับ
MASAA Furniture
ใช่
บ้านหลังเก่าๆของ Theroommaker เนี่ยมีการใช้งาน MASAA Furniture อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่คราวนี้ได้ข่าวว่ามีน้องใหม่ด้วยซึ่งที่เรานั่งอ่ยู่
ใช ใช
นะครับฝากคุณชินแนะนำหน่อยนะครับว่าเป็นแบรนด์ยังไง
่ครับ ได้ครับยินดีครับวันนี้เนี่ยปีนี้เราออกแบรนด์น้องใหม่ครับชื่อแบรนด์ Harper Home คอนเซปต์แบรนด์จะเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นเพราะว่าเรามีความต้องการจากลูกค้ามากขึ้นทั้ง
ครับ
modern luxury modern contemporary หรือ modern minimal
ครับ แล้วก็มีความนุ่มละมุนนะผมว่า
ถูกต้องถูกต้อง
เวลามองเข้ามาเนี่ยมันจะได้รู้สึกสบายตาหน่อย
ใช่ มันจะสบายตา มันจะดูทันสมัย อยากจะทันสมัยให้หรูหน่อย หรือจะทันสมัยให้ร่วมสมัยหน่อยก็ได้
โอเค
ซึ่งสไตล์นี้เราจะเน้นไปที่งานผ้า
โอเคเนี่ยผ้าเนี่ยต่างๆ
นะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงจะเน้นงานผ้า
ครับ
ซึ่งงานผ้าเนี่ยจะทำให้เราเล่นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น mood and tone หรือวัสดุ เหมือนบ้านหลังนี้แหละครับ
ครับ
ห้องนอนเนี่ย ห้องนอนหนึ่งจะเป็นแบบสไตล์ MASAA สไตล์มินิมอล
โอเค
มูจิอยู่ แต่ห้องนอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นสไตล์
ครับ
Harper เป็น modern luxury
อ่าฮะ มันจะมีไฟที่เป็นไฟ track light มันจะมีผนังตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่สีมันจะแบบสีมันจะโดดขึ้นมาหน่อยคือวิธีการทำงานอ่ะก็เหมือนเดิมตอนที่เราทำ
ใช่ใช่
MASAA กันนั่นแหละนะครับก็ติดต่อแบรนด์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางต่างๆไว้ข้างล่างเนาะ
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ติดต่อเสร็จให้คำปรึกษาเสร็จก็นำมาสู่การขนส่งมาที่หน้างาน
ยินดี ใช่ทีมงานเดิมเลยครับแต่งทั้งหลังเหมือนกันเลยไว้ใจได้
เพราะอันเนี้ยผมค่อนข้างชอบเพราะว่า1ทีมงานมากันเยอะแล้วก็ค่อนข้างประกอบได้รวดเร็วคุณเสียเวลาเปิดบ้านแค่ครึ่งวันนะครับก็เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง จบเลย
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือการแพ็กเกจการแพ็คอะไรมาต่างๆแบบนี้มันไม่ต้องมาคอยเหมือนแบบเวลาเราชอบสั่งของออนไลน์มาเนาะแล้วเราต้องมาคอยมาแกะ
อือฮึ อืมใช่ ใช่ใช่
1 แกะเองประกอบเองแล้วต้องมาดูตำหนิว่ามันจะมีตำหนิไหม
ถูกต้องหรือเปล่าใช่ครับ
แล้วบางเจ้าอ่ะเขาเรียกว่ามันจะมีการแบบปวดหัวในการคืนของก็เสียเวลาเราอีกอันนี้ค่อนข้างที่ว่ามีคุณภาพที่ดี
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะครับรวมไปถึงการดูแลหลังการขาย
ใช่ครับ
นะครบเลย
ครบจบที่นี่ที่เดียวเลย
โอเคนะครับหลายคนอยากจะแบบแจกวาร์ปกันเลยนะครับว่าแต่ละตัวเราคิดแบบไหนแล้วเราเลือกแบบไหนคุณชินนำเสนอเป็นตัวไหนบ้างครับตอนนี้
ยินดีครับ อืม ที่ผมนั่งอยู่นะเป็น recliner หนึ่งที่นั่งนะครับ recliner ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู
ครับ อ่าฮะ เชิญครับ
ว่ามันยืดขามาเนี่ยครับ
เฮ้ย
ข้อดีคนส่วนใหญ่อ่ะชอบ recliner เอาไว้ในห้องนอน ดูเหมือนว่ามันจะดูเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดูน่าจะไว้ในห้องนั่งเล่นนะแต่จริงๆ
อ่าฮะ
recliner หนึ่งที่นั่งอะเหมาะเอาไว้ห้องนอนครับเพราะว่า
ขายดีในห้องนอนด้วย
ใช่ใช่เพราะเรามีเตียงนอนแล้วก่อนที่เราขึ้นเตียงบางทีเราไปนั่งดูซีรีส์ดูทีวีเล่นมือถือ แล้วมีฟังก์ชันด้านข้างเนี่ยมีปลั๊กสามารถชาร์จไฟได้
โอเค ชาร์จมือถือได้
ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันใช่ชาร์จมือถือได้มี USB Type C ชาร์จได้เลย
โอเคถ้าคุณจะเผื่อพื้นที่เนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมพื้นที่ไว้สักประมาณเมตรยี่หน่อยจะได้วางได้ลงตัวและอีกข้อจำกัดหนึ่งก็คือก็จะต้องอยู่ใกล้ปลั๊กหน่อย
นิดนึงนิดนึง ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
ถ้าอยากจะปรับไฟฟ้า นะครับต่อมาบ้างดีกว่านี่เรานั่งอยู่ในห้องนอนนะครับฉะนั้นประธานของห้องนี้คือเตียง
ได้เลย ใช่ ความเก๋คือเราจะดีไซน์ด้วยความโค้งของหัวเตียงเห็นไหมครับ
ครับ
feel พอมันโค้งเนี่ยมันจะทำให้ห้องมันดู
อ๋อตรงนี้
smooth โล่งนะครับดูเป็น curve
โอเค
เขาเรียกเป็น curve แล้วก็อย่างที่บอกพอใช้ผ้าปุ๊บมันคุมโทนได้ดีมาก
ครับ
อยู่ที่เลือกสีผ้าคุณสมบัติผ้าเรามีหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้า
ครับ
Pet Friendly ที่คนนิยมสมัยนี้แล้วก็มีผ้า
โอเค
Easy Clean คือตัวนี้เขาเรียกผ้า Easy Clean กันน้ำ
โอเคตัวนี้
100%
อ่าฮะแล้วถ้าผมเป็นภูมิแพ้
อืม
ผมไปใช้หมอนกันไรฝุ่นเต็มที่เลย
อืมอืมนี่แหละ
ผมจะถามคุณชินต่อว่าเนี่ยแล้วถ้าอันนี้ไม่กันไรฝุ่นเนี่ยผมจะเป็นอะไรไหม
ใช่ นี่แหละตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือผ้ากันไรฝุ่น 99% เวลาคุณฟ้างเคยเห็นไหมเวลาบางทีโซฟาผ้าเนี่ยเวลาบางคนเขากลัวว่ากลัวใช้ไปนานๆแล้วเดี๋ยวจะเป็นภูมิแพ้
อ๋อ โอเค ครับ อืม
พวกนี้ไม่ต้องเลย
อ่าฮะ
มันไม่อมฝุ่นก็คือเนี่ยข้อดีมากๆสำหรับ
ครับ อ่าฮะ
แบรนด์นี้คือเราสามารถหาผ้าประเภทนี้คุณสมบัติพิเศษมาใช้งานได้ถูกต้อง
มาเลือกได้แปลว่าแบรนด์ Harper Home จะมีความอิสระในเรื่องการใช้งานมากกว่าเราสามารถเลือกชนิดของผ้าได้เนาะว่าจะเอาแบบเอานุ่มสบายก็ได้เอาผ้า standard ก็ได้เอาผ้าที่เป็นแบบนวัตกรรมหน่อยกันไรฝุ่นทำความสะอาดง่ายอ๋อโอเค
ใช่ ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ได้ ได้ ใช่ ใช่ แล้วข้อดีของแบรนด์นี้อีกอันหนึ่งคือมัน custom ขนาดได้บางคนอยากได้เตียงใหญ่
ครับ ใช่
แบบเมตร80ไม่พอขอเมตร90ไม่ได้อยากใหญ่ใหญ่เป็นขนาดมาตรฐานนะขอแบบเมตร95ได้ไหมเย็นนิดนึง
โอเค อ่าฮะ ใหญ่อีกสักนิดนึงมันจะได้แบบพอดีเสา
พอดีแบรนด์นี้สามารถ custom ขนาดได้ทุกขนาด
และที่ขอชมอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ดีไซน์และความหรูหราผมชอบ
อืม
ตรงที่ว่ามันจะมีแบบตรงเนี้ยเหมือนดีไซน์คิดมาดีแล้วอ่ะให้มันทันสมัยแล้วถ้าดีไซน์อย่างเดียวเหรอผมว่าตัวนี้มีฟังก์ชันมีนวัตกรรมตรงไหนใส่ไปอีกไหมครับมีลูกเล่นอะไรไหมเนี่ย
ใช่ อ่า แน่นอนที่คุณฟางบอกชอบตรวจงานชอบนั่งทำงานห
โอัเค
วเตียงใช่ไหมเราก็ต้องมีปลั๊กให้นะครับ
ครับนี่มีฟังก์ชันซ่อนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับมีปลั๊กหัวเตียงครับนี่ชาร์จได้เต็มๆเลย2อัน
ครับ เป็นปลั๊กจริงจังเลย
ใช่แล้วก็มี USB แล้วก็มี Type C ด้วยชาร์จ
ครับ โอ้โหเจ๋ง
กันกระหน่ำเลยทีนี้
เพราะบ้านผมชอบไปเอาปลั๊กสามตาวางไว้ตรงนี้ข้างๆเตียงผมว่ารู้สึกปลอดภัยขึ้นนะอันนี้ในมุมผมนะถ้ามัน
ใช่
built-in มาแล้วมันมีแบบไม่ต้องมีสายมาพลุงพลังเราหรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เรียบร้อยมากกว่าผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องความ
ถูก ถูกต้องใช่ครับ อืม
modern แต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้สินะครับถ้าในบริเวณห้องเราถ้าห้องเราใหญ่หน่อยเราอยากจะได้เขาเรียกว่าอะไรดี
ใช่ อืม
เบนซ์นั่งเหรอครับ
ใช่ถ้าลูกค้าไปตามโรงแรม
ครับ
สไตล์ modern เนี่ยเขาจะต้องมี bench ปลายเตียง เอาไว้สำหรับนั่งก่อนขึ้นเตียงใช่
หรูหราหรูหรา
ข้อดีมันคือเหมือนกับเราได้นั่งพักผ่อนก่อน
ครับ
ที่เราจะขึ้นเตียง
ครับนะครับก็สามารถจัดเซตให้เข้าคู่กันได้
ใช่ใช่
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่นะจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้คือด้านบนเนี่ยจะเป็นผ้าอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
texture เลยนะครับมันดู
เป็นผ้าวูครับ
มันดูนุ่มดูหรูเนาะ
ใช่เพิ่มความหรูหรา
ฮะแต่ถ้าใช้อันนี้ทั้งอันเลยก็จะเลี่ยนอีกแล้ว
เลี่ยนไปใช่
โอเคทำยังไงดี
อันนี้คือผ้านะครับผ้า feel หนัง
ครับ
คือคนจับคิดว่าเป็นผ้าเป็น
โอเค
PU หรือเป็น
หนังสังเคราะห์
หนังสังเคราะห์จริงๆไม่ใช่จริงๆคือผ้าครับ
โอเค โอเคครับ
ใช่ใช่
ก็จะมีการระบายอากาศได้ดีนะครับมีความนุ่มสบายผมถึงว่าถ้ามองด้วยตาคุณได้
ใช่
feel สัมผัสด้วยตาได้ความเนียบได้ความหรูหราของหนังแล้วแต่
อืมอืมใช่
feeling จริงๆเขาเนี่ยเขาเป็นผ้าเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ
นี่แหละครับข้อดีของการที่มีวัสดุเยอะเนี่ยมันเล่นได้เยอะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เราน้องใหม่ที่เราเน้นเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับดูมาจนขนาดนี้แล้วสนใจเนี่ยสามารถติดต่อไปได้เลย
ยินดีครับ
แต่ยังคิดว่าเอ๊ะผ้าก็ชอบนะแต่
อืม
MASAA ก็ชอบอ่ะหลังนี้พาไปดูหน่อยได้ไหม
ยินดีครับอยากรักพี่เสียดายน้องใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูครับอีกห้องหนึ่ง
โอเคใช่ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งกันครับผมว่า
ยินดีครับ
บ้านหลังเนี้ยเราพยายามดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยเพื่อเพิ่มมูลค่าคุณชินแนะนำหน่อยว่าห้องนี้น่ะก็คือจะเป็นแบรนด์
ครับ
MASAA ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับเราจัดเซตแบบไหนดีครับในครั้งนี้
ห้องนอนเนี่ยเราจัดมาให้3ชิ้นนะครับเตียงนอนพระเอกของห้องนะครับแล้วก็ตู้ข้างเตียง
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งครับ
ตัวเครื่องแป้งตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมานั่งเล่นแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เทอะทะมาก
ใช่ใช่
ตัวนี้ทำมามีหลายช่องเลยเนาะ
ใช่คือเราพยายามจะทำให้มัน compact แล้วก็แต่ใช้งานได้จริงที่สุดพอดีเลยจะพอดีสำหรับคุณผู้หญิงนะแล้วก็มีชั้นเนี่ยเราทำเป็นชั้นปรับระดับได้ด้วย
ครับ โอเค ครับนี่
ไม่พอคิดว่าของเก็บไม่พอเรามีลิ้นชักอีก2 อันไว้ข้างล่าง
ลิ้นชักอีก 2 อันมีการแบบมีฟังก์ชันเล็กน้อยกระจุ๋มกระจิ๋มแล้วก็มีการแบบใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่
ถูกต้อง
แถมยังต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะครับเน้นให้คุณผู้ชมฟังอีกทีว่าเราคัดสรรไม้มาเป็นไม้ประเภทไหนครับ
ถูกต้อง MASAA นะครับจะใช้เฟอร์นิเจอร์ผลิตจากไม้โอ๊กอย่างเดียวนะครับเป็น solid wood ไม่ใช่ไม้อัดปิดผิวหรือเป็นไม้อัด
ครับ
MDF นะครับอันนี้คือไม้โอ๊กจริงๆได้ตัวนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตัวนี้เนี่ยน้องเนี่ยมีความต่างคือปกติตู้ข้างเตียงจะชอบมีขาแต่ตัวนี้เราทำเป็นแบบไม่มีขา
เนี่ย ขอไปที่โต๊ะข้างก่อนได้ไหม ถูก อ๋อ
เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้งานเต็มแล้วก็เนี่ยลิ้นชักเนี่ยครับเราทำเป็นที่จับแบบนี้เปิดขึ้นมาใช
เป็นเสน่ห์เหมือนเดิมเลยคือจะเป็นเหมือน่การงานเซาะร่อง
มีร่องจับถูกต้องปกติปลั๊กจะชอบไปอยู่ที่เตียงใช่ไหมแต่อย่างที่บอกสมัยนี้แกดเจิตเยอะครับว่างมือถือ
ครับ ถูกต้อง ครับ
iPad iPhone มันไม่พอ
ไม่พอเสียบไม่พอเสียบไม่พอ
เราก็เลยเพิ่มตู้ข้างเตียงแบบมีปลั๊กขึ้นมาสามารถชาร์จไฟได้
ต่อมาดีกว่าผมว่าอันนี้ทาง MASAA เนี่ยผมว่าทีเด็ดของ
ครับ
MASAA ออกให้
ตัวนี้จะเป็นเตียง5ฟุตนะครับที่เราเห็น5ฟุตตัวนี้มีลูกเล่นคือมีช่องเก็บของนี่ลูกเล่นเขาอยู่ที่มีไฟครับมีไฟ LED หัวเตียงแบบนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบสัมผัสนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีปลั๊ก สามารถชาร์จมือถือได้อีก
มาอีกแล้วมาปลั๊กก็ตามมา
เราสาย gadget อยู่แล้วครับ
ครับผม
ต้องมีอุปกรณ์ทุกตัวต่อให้เป็นไม้เนี่ยเรายังต้องมี gadget พวกนี้ยังไม่พอครับด้านข้างสองฝั่งมีช่องเก็บของ
มีอันไหนอีกครับ อ๋อฝั่งนี้ อ๋อเห็นแล้วโอ
เผื่อเก็บหนังสือ Pocket Book
้ ซึ่ง Theroommaker เองเนี่ยก็เป็นผู้ใช้งานจริงกับบ้านแล้วก็ต้องยอมรับว่าไอการใช้งานหนักพิเศษของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เช่าเองก็ตามหรือบางทีเนี่ยผม
อืมอืม
F สั่งไปลงกับบ้านเองก็ตามเนี่ยแล้วใช้งานจริงมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คุ้มค่าพื้นที่พักผ่อนเรียบร้อยแล้วเราลงไปดูในพื้นที่ใช้งานหนักกันบ้างไหมห้องนั่งเล่นเอ่ยโซนทานข้าวเอ่ยว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับไปดูกันเห็นผ้าไปกันแล้วเห็นไม้ไปกันแล้วคราวนี้เรามีอีก
ใช่ ได้ ครับ อืม อืมใช่ครับ
texture หนึ่งเป็น texture ยอดฮิต
ใช่ ใช่
ก็คือหิน
ถูกต้อง
โดยที่ตอนนี้MASAAมีซีรีส์ใหม่แล้วซึ่งเป็นซีรีส์หินใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือหินสังเคราะห์นะครับชื่อคอลเลกชันโชเกสึนะครับหินเนี่ยเป็นหินสังเคราะห์ข้อดีมันจะต่างจากหินธรรมชาติ
ครับ เกซ
คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะบิ่นหรือมันจะร้าว
โอเค
มันคือทนการใช้งานหนักโดยเฉพาะ ลูกค้าก็ใช้งานไปเลย แก้วน้ำแก้วกาแฟร้อนๆ ความชื้นวางได้เลย
คราวนี้เรื่องคราบสกปรกต่างๆดูแลรักษายังไง
ยิ่งทำความสะอาดง่ายกว่าอีก
ก็คือใช้ผ้าขนหนูลูบเช็ดได้เลย
ใช่เช็ดได้เลย
คราวนี้เอารูปร่างรูปทรงมาหน่อยไหมอันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวที่เราสามารถมีให้เลือกกี่ขนาดกี่ที่นั่งครับ
ครับ มี 3 ขนาดนะครับอันนี้จะเป็นขนาดเมตร40เราจะมีเมตร20เมตร40แล้วก็เมตร60
ครับ เมตร 40 อันนี้เหมือนมีพอมันเป็นหินสังเคราะห์เนี่ยรูปร่างเขาเนี่ยมันจะมีความสลิมหน่อยใช่ไหมครับถ้ามองมาจากไกลๆเนี่ยเนาะอันนึงดีกว่านะครับอันนี้หลายคนก็มาลองใช้จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าแปลกตา
ใช่ใช่ ใช่ มาเลยครับ ตัวนี้เนี่ยโซฟาก็จะเป็นโซฟาไม้โอ๊ก3ที่นั่งนะครับ
ครับอ๋อ
ถึงแม้เป็นโซฟาไม้ก็ตาม แต่ยังได้ feel modern ถ้าเห็นลายเนี่ยครับ จะมี feel เนี้ย
จะมีเส้น
มีเส้นใช่ใช่
ตั้งเส้นนอนอะไรก็ว่าไปอ๋อ
ซึ่งพอมาวางกับไม้โอ๊กแล้วเนี่ยมันยังได้ความเป็น modern เหมือนกัน
อ่ะฮะ
match ไปกับโต๊ะหินสังเคราะห์เหมือนกัน
โต๊ะกลางก็มีนะครับโต๊ะกลางนี่ก็น่ารักอันนี้เป็นฟังก์ชันนะเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็เข้าเซตกัน
โต๊ะกลาง ใช่ ใช่ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม
ถ้าขายดีอย่างนี้
เรายังขายดีอยู่เหมือนเดิม
ฝากไป F กันเองถ้างั้นเราไม่พูดรายละเอียดแล้วนะครับ
แต่ตัวนี้เรามีขนาดใหม่เมตรหนึ่งสำหรับลูกค้าบางคนบอกเมตร20มันใหญ่ไป
อ๋อ ครับ
ขอเล็กลงหน่อยเราจัดขนาดเมตรหนึ่งมาให้
ครับ compact ขึ้น
compact ขึ้นใช่
มาตัวนี้ดีกว่าตัวเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษก็คือในบ้านหนึ่งหลังอ่ะเราต้องการการ organize เนาะในการจัดเก็บข้าวของนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็อาจจะอยากได้พื้นที่ด้านบนมาวางของหน่อยวางกรอบลงกรอบรูปผมชอบเพราะว่ามันเหมือนเต็มคำดีสำหรับถ้าพูดถึงMASAA
อือฮึ อืมอืม อืม คืออย่างที่คุณฟ้างบอกคือตู้พวกนี้ถ้าเราทำให้มันเทอะทะมันจะดูไม่มีประโยชน์เสริมพวกเนี่ยครับบานพับเพื่อจะได้เก็บของ
ซึ่งตัวกระจกรูปฟูกแบบนี้มันสามารถพรางสายตาได้ด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีลิ้นชัก
ใช่ ใช่ตรงนี้เพิ่มมาเก็บของ
3 ชิ้น
3ชิ้นส่วนตรงนี้อยากจะปิดพราง
นี่ทีเด็ดเลยเอ๊ะเหมือนงานไม้แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเหมือนงานไม้ญี่ปุ่นหน่อยคราวนี้ถ้าอยากไปดูของจริงบ้างเพราะว่าคงมา
ใช่ใช่ ครับ
open house มาดูบ้าน Theroommaker ไม่ได้ตลอดเราจะสามารถไปดูเฟอร์นิเจอร์MASAAและ Harper Home ได้ที่ไหนบ้างครับ
มาดูที่ Home Showroom ได้เลยครับเป็นทั้ง Home Showroom ของ MASAA แล้วก็ Harper Home นะครับอยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับช่วงพุทธมณฑลสาย 5 ติดกับโลตัสศาลายาถ้าหาไม่ถูกก็ทักมาหรือโทรมาก็ได้
ได้แล้วสามารถไปติดตามช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียของทาง MASAA Furniture นะครับและ Harper Home ได้นะครับก็สำหรับ 2 แบรนด์นี้นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่ามันอยู่กับบ้านไปอย่างยาวๆเลยนะเดี๋ยวตอนจบกันเดี๋ยวเราไปดูเจอกับพี่หินบ้างเพราะเดี๋ยวพี่หินเนี่ยจะได้พูดถึงภาพรวมในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามเหล่านี้นะครับมันมีผนังตกแต่งมันมีไอเดียในการคิดยังไงในการส่งเสริมของเฟอร์นิเจอร์บ้างวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชินมากนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันบ้านหลังหน้า
อืม อืม ยินดีครับขอบคุณครับ ได้ครับ
ครับอย่าลืมทักไปนะแฟนรายการอย่าลืมทักไปนะคร
ยินดีคัรับ
บ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ไอเดียไปเต็มอิ่มเนาะในวันนี้นะครับกับการแจกวาร์ปแจกพิกัดนะครับว่าบ้าน
ครับ อืม ใช่
Matcha House หลังนี้นะครับใช้เฟอร์นิเจอร์ไปตามจุดไหนห้องไหนเป็นตัวอะไรบ้าง
แต่ว่าก่อนจากไปวันนี้เรามี3ไอเดียเด็ดนะครับในการเลือกเฟอร์นิเจอร์ละกันคือเอาแบบคร่าวๆให้คุณรู้ก่อนซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า
ครับข้อหนึ่งเนี่ยผมว่าความชอบนะครับความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไปตามแต่ละห้องแต่ละโซนวันนี้เราเอาให้ดูว่าโอเคสมมติลูกสาว
อืม อืม ครับ อืม
ชอบไม้ก็จัด
ครับ
MASAA Furniture ไปเลยถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นชอบความนุ่มสบายของผ้าก็ใช้
ครับ อืม
Harper Home อย่างนี้นะครับเราก็สามารถเลือกให้มันตรงใจได้
เนาะ feel มันเปลี่ยนจริงๆนะคือห้องนู้นจะดูเด็กๆหน่อยอันนี้จะดู
อ่ะ ใช่
comfy ดูแบบว่าผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อีกอันนึงที่สำคัญคือพอเราเลือกได้ตรงใจแล้วเนี่ยขนาดเป็นยังไง
ขนาดข้อ2เลยอาจคุณจะต้องดูขนาดนิดนึงก่อนจะไปร้านเฟอร์อ่ะ
ครับ อืม
คุณวัดห้องคุณก่อน
ฮะ
แล้วก็วัดเฟอร์นิเจอร์ให้มันพอดีคือเฟอร์นิเจอร์ยกตัวอย่างอย่าง armchair ตัวเนี้ย
ครับ
มันก็มีแบบอันนี้คือ over scale เนาะมันจะใหญ่นิดนึงมันก็
อืม
match กับพื้นที่ได้ถ้าคุณเอาตัวเล็กมาวางมันก็จะดูจ่อยๆตอนไปซื้อเราจะมีขอบเขตที่มันพอกำหนดที่เอามาลงแล้ว
อืม ครับ
proportion สัดส่วนมันพอดีกับห้องของเรา
มันจะได้มีตัวไหนเด่นตัวไหนรองหรือว่าเด่นพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้
ใช่ ครับข้อสุดท้าย
อ่ะฮะ
อย่าไปงก
แบรนด์
อย่าไปงก
แบรนด์ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้ผมเห็นเยอะแยะเลยเห็นใน IG รูปสวยงามคือบางทีอ่ะหลายๆคนขายเฟอร์นิเจอร์ในแบรนด์เอารูปจากจีนเอาจากอะไรมาขาย
อ่า <chuckles> ใช่
ไม่มีโชว์รูม
AI Gen บ้างก็มีบางที
ไม่มีตัวอย่างแล้วพอเราไปซื้อมาเราประสบกับปัญหาว่าในรูปแบบนึงของจริงมาเป็นอีกแบบนึงคือ
อ่ะฮะ ถูก เล็กบ้างใหญ่บ้างขนาดไม่สมมาตรวัสดุไม่ตรงโจทย์
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อย่าไปงกอ่ะซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งทีอ่ะลงทุนบางทีเตียงหนึ่งตัวมันอาจจะอยู่กับเราไปจนตายอ่ะ
อืม ใช่
ให้ไปหาร้านที่มันมีโชว์รูมมีตัวโชว์มีอะไรดีกว่าแล้วก็เลือกแบรนด์ที่มันแบบอยู่ในตลาดมายาวนาน
อ่ะฮะ อือฮึ ไม่ว่าจะเป็น MASAA Furniture เองหรือ Harper Home เองเนี่ยเขามี service ในการทำแบบนี้ค่อนข้างครบหนึ่งให้คำปรึกษาก่อนวันนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรไปถามเขาก่อนว่าบ้านเราเป็นสไตล์ไหนแบบนี้มีให้เลือกไหมหนึ่งโทรไปถามต่อมาในการสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานในการเคลื่อนย้ายมีการซีลมีการแพ็คมาอย่างดีมีการถอดประกอบอย่างดีมีการส่งงานอย่างดีรู้ถึงการรับประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลือกแบรนด์ดีกว่านะครับผมว่าก็เชื่อว่าทำให้เรารู้สึกอุ่นใจมากกว่า
อือหือ อืม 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 ใช่
ยังไงสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆของแบรนด์ MASAA Furniture และ Harper Home นะครับก็สามารถไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราจะแนบไว้ด้านล่างในคอมเมนต์ในใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองไปกดดูวาร์ปดูอะไรเอาเดี๋ยวแอดมินผมนี่แหละจะไปพิมพ์ชื่อรุ่นอะไรต่างๆให้คุณอีกทีนึงจะได้แบบเฮ้ยเผื่อใครจะก๊อปปี้ไปเลยมีบ้านสไตล์ใกล้เคียงกันจะเอาเซตโซฟาแบบนี้เซตทานข้าวแบบนี้เตียงในห้องนอนแบบนี้ก็ไปตามวาร์ปเอานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับฝากจริงๆคือฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับไม่ว่าคุณจะดูในช่องทางไหน
ครับ ครับผม
Facebook YouTube TikTok IG Lemon นะครับก็ยังไงเนี่ยทุกการติดตามของคุณทุกการแชร์ของคุณเนี่ยเป็นกำลังใจให้เราอย่างมากนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ติดขัดไม่ชอบตรงไหนอยากจะให้ลงรายละเอียดตรงไหนเพิ่มคอมเมนต์มาบอกเราได้
โอเค
วันนี้ผมและพี่หินต้องขอลาไปก่อนกับบ้าน Matcha House นะครับ จะทำอะไรเนี่ย
แผงแผงอืม
อ๋อ <laughs> บ๊ายบายครับ
ครับ